สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือ โอ้ เลือกอะไรมั่งเนี่ยนักเวทโอ้ เราต้องเล่นตัวไหนอ่ะ เล่นตัวนี้ดีกว่า โอเค เล่น ชื่ออะไรนะ Butterfly เหรอ คือเล่นอะไร ผมก็ยังนึกอยู่เนี่ยว่า มันจะ ใช่หรือเปล่า กำลังนึกอยู่แต่น่าจะใช่แหละ คือตอนแรกผมมาอะไรผมก็จะบอกตามธรรมดาที่ผมเคยเล่นเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับอยู่ ROV
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัว
เราต้องใช้ท่าหนึ่งท่าแรกเป็นหลักนะครับ เพราะว่า มันจะช่วย
ศัตรูไปด้วยกัน
และ ช่วยให้เลือดเรารีกลับมานะ แล้วเราก็เลือกอันนี้นะครับ เพราะว่าไม่เลือก เล่นอย่างอื่นเนี่ย คือผมต้องการดีเลย์ไวนะ ไม่ตียังไม่ตี ขอตีตัวนี้ก่อนนี่
First Blood.
แล้วคือ หลังๆมันมีบอทมีอะไรอย่างเงี้ย
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
เราก็ไม่อยากเล่นเจอกับบอทมันอ่อนมันอ่อน
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
โอเค เราต้องเลือกท่าหนึ่งเป็นหลักนะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกอันนี้นะครับ เอา มือไปโดนเมื่อกี้นี้ ปล่อยเข้าบุกเราไปก่อน จนกว่าเราจะได้ท่าไม่ตายอ่ะ เราถึงจะห้าวเป้ง ออกไปห้าวเป้ง เก่งกาจ
An enemy has been defeated. เจ็บไหมล่ะ An ally has been defeated. You have defeated an
อ้าว อ้าว โดนดิ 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 เรียบร้อย
Nice assist. อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill.
บอทมันน่าจะโง่ <coughs> บอดหลา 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 บอดหลา
Enemy has been defeated. Double kill.
เนี่ยเล่นโจมตีผมนี่เดียวเราน่าจะเจอบอทมากกว่านะ
An enemy has been defeated. Nice assisting. Your team has destroyed a tower.
โอเค ต่อไปผมก็จะเลือก เดี๋ยวดูก่อน ยังตีกันอยู่เว้ย
An enemy has been defeated. Triple kill. คุณหลงตัวเองไปหน่อยนะ
ต่อไปผมก็จะเลือกนี่นะ ท่านี้นะครับ
Has destroyed a tower. Nice assist.
จะตายยาว จะตายยาว วิ่งมาดี วิ่งมาดี เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย บอดชัวร์ บอทอย่างนี้ สู้ธรรมดาก็ผ่านแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ดู น่าเบื่อ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Legendary. Double kill. Triple kill. Quad kill. Mega kill.
นึกก็คิวแล้วก็ต่อไปผมจะเลือกอันนี้นะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
นี่แน่นี่แน่
Kill. Mega kill. Mega kill. Mega kill. Your team has destroyed a tower. Mega
เอาฟันเข้าไป โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ